ต่อมาเป็นโซนอควาเรียมนะคะ ต่อมาเป็นโซนอควาเรียมนะคะ นี่
โอ้โห
มันโอเคว่ะที่เนี่ย
ชอบอ่ะที่เนี่ยดีเลยอ่ะ
ไอ้เต่าหนาม
นี่คือมาตามาต้านะ เงาหัวเขาจะแบนมากเลย
มีกระเบนด้วย
อันนี้จะเป็น ปลาคาร์ฟดำแล้วก็ปลากดอเมริกาเผือกนะครับ
นี่ปลาเปทู
ปลาคาร์ฟดำตัวใหญ่มาก
อันนี้คือปลาเปทูพวกปลา
เพราะด้านนี้จะมีเป็น เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยตายปะเนี่ย
เฮ้ยนี่
เฮ้ยมันยังไม่ตาย
ฝั่งนี้จะเป็นปลากระเบน
มันตาย
แกจระเข้เคแมน
และนี่คือ
ถ้าตัวใหญ่คือดุนะ
เคแมน
เคแมนดำนะ
ตัวสีดำแต่เท้าสีขาวนะ
ตัวอะไร
นี่ผมว่ามันหนีปลา
อันนี้จะเป็น ปลาเปคูเผือกนะครับ แล้วก็ปลาเปคู
มันคือปลาที่เราตกแล้ว
ปลาชะโดอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
ชะโด
นี่มือ แต่นี่ขนาดปลา นี่ขนาดผมเป็นคนมือใหญ่นะ
นี่ มือเด็ก
คือแบบเขาทำโซนไว้ดีมากเลย คือแบบให้เรานั่งพักได้เหมือนกันนะ แต่แบบเป็นธรรมชาติ คือไม่ได้แบบเป็นเก้าอี้เลย แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับปลา alligator อีกครั้งนะครับผม แต่ก็จะใกล้ชิดกว่าเดิมเพราะข้างหน้ามันเป็นบ่อ นี่คือเราแบบอยู่ใกล้ๆเลย
และตู้ไหนๆก็จะมีปลาเทศบาลคอยมาดู
ใช่ มีปลาดุกรัสเซียนะครับ ปลาดุกรัสเซียนี่เขาจะ
นี่
อยู่ในเรื่องขนาดใหญ่เนาะ
ปะมันเห็นปะมันเห็นปะ
ถ้าก็เป็นผักอ่ะตัวเนี้ย
เดี๋ยว
มันตัวโคตรใหญ่
มันเห็นแล้วปะ
ปลาดุกรัสเซีย
มันเห็นแล้วปะ
ตัว
มันเห็นแล้วปะ
อันนี้ปลา alligator ปลาดุกรัสเซียอยู่ด้านล่าง
นี่คือตัวอะไร สรุปมันคือปลาอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยทำไมมันตัวเอียงเงี้ยวะ
ใช่ มันเป็นแบบนี้แหละ
มัน
หนูว่ามันคือปลาชะโด
พิการนะ
ไม่
น่าจะพิการน่ะแหละ
โอ้ไม่กล้า
มันไม่กล้าหรอ มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่า ไอตัวนี้โคตรเท่เลยอยู่นิ่งเลย
เป็นสัตว์แปลกจริงๆนะครับผม
มันไม่ตายนะน่ะดิมันว่ายน้ำได้นะ
อันนี้เขาไม่ได้ตายนะ ที่เขาว่ายน้ำได้แต่เขาเหมือนกับว่า
มันเป็นรูปทรงของเขา
แบบขนาดตัวเขาแบบออกมาแบบนี้นะครับ ลักษณะ
อันนี้คือปลาที่เราเลี้ยงกันในบ้านไม่ใช่
เลี้ยงปลาซิว
เต็มเลย ก็ฝั่งนี้จะเป็นตะภาพน้ำเผือกนะครับ อยู่ตรงนี้ นี่จะเป็นรวมปลายี่สกเทศนะครับแล้วก็ปลา
ออกเสียงสิ
ใหญ่อะปลา
ปลาส่งมือ
ซ่อฮื้อ
ปลาส่งมือ
ปลาซ่อฮื้อ
เนี่ยเหมือนจะไปแบบต้มบัวน่าอร่อย
นะ
ดูหัวมันเนี่ยน่าจะมันๆนะ
ต้มอะไรนะบอส
ต้มบัวต้ม
เออ
ตอนนี้รู้สึกเหมือนจะมีคนหิวแล้วนะ
ไม่แปลกใจ
เนี่ยเป็นปลาไอสวายเผือกเนาะแล้วก็ปลาแรด
ถ้ามาจะบอกนั่งกิน
นี่จะเป็นปลาบึกแล้วก็ปลาบึกเผือก
สวยนะมันเหมือนปลาเลี้ยงปลาสวย
ปลาบึกเผือก สีเนียนมาก
เหมือนปลาสวยงามไปแล้ว
เราเลี้ยงเสร็จแล้วเรากินได้
ด้านหลังนี่เป็นตัวใหญ่เนาะ ปลาในกับปลายีราฟนะครับ
ปลาปอดเนี่ย
เขาบอกว่ามันดูดุ
ปลาปอดออสเตรเลียนะครับผม
ไทเกอร์
นี่ปลาอะไรปลาปอดออสเตรเลีย
มีพญานาค
ไม่ใช่ไหล
อันนี้เป็นปลาไทเกอร์นะครับผม
ที่นี่มีพญานาค
มองไม่เห็นหัวมัน คือเรามองไม่เห็นหัวเขาจะเห็นแต่หางนะครับ ออกมาหน่อย
ถ้าเห็นหัวแล้วเราจะกลายเป็นก้อนหินทันทีเลยนะ
ย่องเลย
เต่าจมูกหมู
นี่คือเต่าจมูกหมู
กับปลาดุกหนามไนเจอร์
ตอนที่ผมหมู
น้องมาแล้วน้องมาหากล้อง
ก็มีปลาดุกหนามไนเจอร์
เราเรียกว่า
ไอ้ชอบโชว์กล้องนะเนี่ย ชอบเล่นกล้อง
ปลาสวาย
อันนี้ปลาบึกพญานาค
อ๋อน้องหน้าตา
ก็ปลาดุกรัสเซียเผือก
วันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้แล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า
นี่ปลาดุกงอ
ปลาดุกงอย เฮ้ย ใช่แล้วก็บอกว่าไม่พาไป
ไอ้นี่ไง
เฮ้ยค่ะ
นี่หามาทำแบบนี้
เฮ้ยสวย
นี่เดี๋ยวมาทำแลบมันเนี่ยสวย เดี๋ยวปลาคาร์ฟอะ
เฮ้ยพัดลมด้วย
เฮ้ย
มีพัดลมด้วย
นี่ทำโคตรดีเลย
อ๋อนี่ไงตัวนี้เรามอง
โอ้โห ไอ้ปลาดุกตัวนั้นน่ะ มันเลี้ยงกี่ปีวะน่ะ
เป็นปลาดุกรัสเซียตัวมันใหญ่อยู่แล้วไง
ต้องเลี้ยงกี่ปีถึงจะได้ขนาดนั้น
เนี่ยเราด้วยตู้มาหลอกตาด้วย ตู้มาหลอกนะ
แต่มันตัวใหญ่อะต่อให้มันหลอกตามก็ตัวใหญ่อะ
ตัวก็ใหญ่อยู่ดี
ข้างบนมีเยอะ
ส่วนว่าปลากระเบนมันจะขึ้นมาอยู่บนนี้หมดนะ
จริง
อันนี้เราเดินอยู่ใต้น้ำนะครับเดินอยู่ใต้น้ำจริง
สุดแล้ว
นี่จระเข้
ๆสุดทางแล้วนะครับ
เผือกทอง
ไหน
มองแทบไม่เห็นเลย
เนี่ยใครยืนดู
นี่ตัวอะไรอ่ะ
จระเข้เผือก
ทำไมอ๋อเป็นไงอ่ะ
โคตรน่ากลัว
ปลาดุก
นี่นะครับผม
นี่จะเป็นรวมปลาหมดเลยนะ มีทั้งปลาหมอ มาลาวี ปลาเบอร์เนียลปลาอะไรปลาฟิงเกอร์
ป่าอะไรเงี้ยวๆนะ
ปลาเบอร์เนียล
sorry
เราจะออกจากเขตความสุขแล้วออกไปจะเหม็นแล้ว
อะไร
อันนี้อะไรอะปลาไหลเผือก อย่างใหญ่เลยอ่ะ
ไม่ได้อาหารฉลามเลย
เอาไปล้างเหรอ
เมื่อกี้เห็นว่าเดี๋ยวฝั่งนี้ปลายักษ์อะ
หนังอะไรนะ
พวกหนังที่ปลากินคนอะไรพวกนี้ ตัวโคตรใหญ่
ขึ้นไม่ได้เนี่ย
เลยดู
โอ้โห
มันเห็นไม่ชัดต้องดูข้างล่าง
ให้เปล่าให้เปล่า
ตัวมันเริ่มขนาดนี้มันจะกินในกันเลย ปลาเซโกนะครับถ้ามันมีจุดกระจายแม่น้ำ
ให้หรือไม่ให้
ไม่รู้อะไร
เซรูมันเข้าไปเลย ก็สวย
เฮ้ยเอาแล้ว
หายไปเลย
ดูแก
โอ้โห
อ่ะพี่ออส
มีความดุ
พี่แอร์
ปลาอโลน่า
ถ้าเอียงดูพี่เอียงนะ
ก็พอดูพอเรื่องอุโมงค์ปลาจบแล้วเจมจะจบแล้วมันยังไม่จบนะ
อืม
ยังมีต่ออีกนะ ความสนุก
ดูข้างบนค่ะ
นะ ความสนุกยังมีต่อ
แต่ไม่หมดง่ายๆนะครับที่นี่ คือเยอะมากจริงเยอะจริง
เขามองจะจับ
กว้างจริงนะ
แพลตินัม
นี่ปลา alligator เผือกนะครับแพลตินัม
อะไรเหรอ อ๋อ alligator
สีเงินสวยเลย ดูดิตัวอะไรครับตัวอะไร เฮ้ยของปลอมเปล่า
นี่ปลา
ของจริงมันว่าอยู่
ดาวไอ
มัน
พาราคิว
เปาะมันเกาะอยู่
เอ้ย
แบบปลาดึกดำบรรพ์
เป็นปลาเนี่ยตอนแรกพี่ก็นึกว่าตู้ปลาเล็ก
สัตว์ดึกดำบรรพ์เลย เฮ้ย ปลาเสียพี่
เฮ้ย
โอ้โหโคตรใหญ่
เฮ้ย
ดูมือเล็กไปเลย
เตอร์ดีกว่า
โอ้ยข้างตัวใหญ่
นกทูแคนทาง
นี่มันซาซูนี่
นกเดสวิงทูแคนทูแคน
นี่ก็ปลานะคะปลา
นะของ EP เลยอะ ได้หลายพี่เพราะมันมีอันนี้มีขา
เฮ้ย มีขาโผล่มา มันเหมือนเป็นครีบที่พัฒนาขึ้นมาเป็นขา
ตอนนี้ นี่น่ากินจังเลย คืออะไรเหรอ
ครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับบรรยากาศ Monsters Aquarium Pattaya นะครับผมถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับผมเดินเที่ยวสบายๆแบบเราก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วมาพบกัน EP หน้านะครับว่าเราจะพาไปที่ไหน บ๊ายบาย